ข้อสอบ PAT1 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2564 ข้อที่ 26 สถานการณ์กำหนดมาว่า การว่ายน้ำแบบผลัดผสม เป็นการแข่งขันว่ายน้ำที่แต่ละทีมประกอบด้วยนักว่ายน้ำจำนวน 4 คน โดยนักว่ายน้ำในทีมแต่ละคนจะต้องว่ายน้ำคนละ 1 ท่า ดังนี้ คนที่ 1 ว่ายท่ากรรเชียง คนที่ 2 ว่ายท่ากบ คนที่ 3 ว่ายท่าผีเสื้อ และคนที่ 4 ว่ายท่าฟรีสไตล์ ชมรมว่ายน้ำเงือกสยามฉลามไทยมีสมาชิกจำนวน 6 คน คือแก้ม ข้าว คิม เงาะ เจด และฉัน โจทย์กำหนดมาว่า ถ้าชมรมว่ายน้ำเงือกสยามฉลามไทยต้องการจัดสมาชิกของชมรม 4 คน เพื่อเป็นทีมเข้าร่วมแข่งขันว่ายน้ำแบบผลัดผสม โดยที่สมาชิกในชมรมทุกคนสามารถว่ายน้ำได้ทุกท่าของการว่ายน้ำ แล้วชมรมจะมีวิธีในการจัดสมาชิกเพื่อแข่งขันว่ายน้ำแบบผลัดผสมที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่วิธี อย่างแรกเราต้องเลือก 1 คน จาก 6 คน มาเป็นคนที่ 1 ก็จะได้ว่าเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 6 วิธี ต่อมาเลือก 1 คน จาก 5 คนที่เหลือ มาเป็นคนที่ 2 เราก็จะได้ว่า สามารถเลือกได้ทั้งหมด 5 วิธี ต่อมาเลือก 1 คน จาก 4 คนที่เหลือ มาเป็นคนที่ 3 เราก็จะได้ว่าเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 4 วิธี ต่อมาเราก็เลือก 1 คน จาก 3 คนที่เหลือ มาเป็นคนที่ 4 เราก็จะได้ว่าเรานั้นสามารถเลือกได้ทั้งหมด 3 วิธี ทีนี้นำวิธีที่เลือกได้มารวมกันก็จะเป็น 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 รวม 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 เมื่อคำนวณออกมาคำตอบที่ได้จะเป็น 360 วิธี ดังนั้นข้อที่ถูกต้องจึงเป็นข้อ 4 360 วิธี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ